สวัสดีครับ วันนี้นะคะก็จะพาไปทำ
กันแดดสองชั้นเพื่อเปิดใช้งาน
<coughs> สลัดของคน ที่โคตร healthy กัน ส่วนผสมก็คือผักสลัด นะ แล้วก็น้ำสลัด แค่นี้ เออ แค่นี้แหละ <laughs> ชัด feel ไปหน่อย แต่ก็จริงๆอ่ะ อย่างแรกก็คือเทผักสลัดของเราลงไปนะ อี แป๊บนึงนะ มันเปื้อนมือ นี่เลยนะเพื่อนๆ ผักสลัด แป๊บนึงนะ นี่ เทออกมานะครับ ให้หมดเลยนะ อ่า ได้ผักสลัด มาละ ดูก่อน ของนี้มันเป็นเนื้อหรือสลัดเนี่ย ดูกัน ขออนุญาตส่องนะครับ อืม คือเราไปซื้อสเต็ก มานะ แล้วมันเกิดไอเดียก็เลยมาทำป่ะ ส่วนผสมที่สอง ขาดไม่ได้คือน้ำสลัดนะ นี่ น้ำสลัด ในถ้วย <laughs> แบบนี้เลย <laughs> ไม่ต้องมีช้อนอะไรมากพิธีครับ ช้อนตักไอ้ผักสลัดเมื่อกี้แหละ อืม นี่นะครับ ตักป้าบลงมาเลย ป้าบหนึ่งป้าบสองนะฮะ แล้วก็คลุกเข้ากัน นี่เลยนะฮะ โฉมหน้าของสลัดผัก แสนดี เฮลตี้ประหยัดอ่ะ โรยภาพสามเข้าไป เสริมความแบบให้มันดูเป็นสลัดที่ ฉ่ำนะ อือหือ สำหรับคนชอบน้ำสลัดนะฮะ ฉ่ำน้อยไปก็ต้อง ปั๊บสี่โปรใหญ่ๆ แล้วก็คลุกเลยนะคะ ฉ่ำแน่ๆ ป๊าบนี้ โอ้ ติดกันเชียวว้าย เป็นก้อนเลย สลัดที่รวมกัน อีวอ เปิด อืม อัฟเฟรส นี่คืออาหารของควีนนะอ่ะ ไม่เป็นไร ป้าบนี้มันน้อยเกิน อุ้ย จะหมดแล้วเหรอเนี่ย ต้องมีป้าบให้หน่อย อืม คนๆป้าๆแบบนี้ฟรึ อืมสลัดฉ่ำช้อนละ แต่มันยังไม่ฉ่ำผักของเรา อุ๊ย อุ๊ย แต่หมดแล้วก็หมดเลยละกัน อืมปาดแบบนี้ฮะ ปาดลงไป อุ๊ย ความ นี่ฮะ อืม อร่อย อร่อยอยู่เนี่ย มันเป็นน้ำสลัดที่ติดถ้วย อร่อยอยู่เนี่ย อุ๊ย หุยเปื้อนเลย นี่นะขอเช็ดก่อน อืม เปื้อนโต๊ะ มืออาชีพของเราเลยนะ คลุกเพื่อความฉ่ำอีกสักหน่อยนะ อุ้ยฉ่ำมากแล้วนะเนี่ย ฟังเสียงสิ เงี้ยวเงี้ยวว่าไงเนี่ยฉ่ำหรือแฉะ สลัดกินคู่กับเนื้อนะ
มุมมองเว็บออฟเฮาเลือกแล้ว
วันนี้ก็
สามนาฬิกาสิบสองนาทีสามสิบสี่วินาทีสามารถบันทึกได้
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บันทึกรายการเลือกแล้วบันทึก